แม่เพิ่งไปโดนไฟเซอร์มานะครับ เป็นวัยรุ่นไฟเซอร์ครับผม
แต่แม่ว่างวดนวดเข็มสองเขาจะป่วยแน่แม่
เออ
ดูท่านะ
แล้วฝา
ป๋าป๋าก็เป็นเหมือนแม่นี่แหละ
เฮ้ย เฮ้ยลมโชคว้าว้ายลมโชคลมโชคแต่เช้าเลยลมโชค เอ๊ะเอ๊ะ Good morning ลมโชค
มันไม่เจ็บนะอันเนี้ยบอกก่อน
สวัสดีตอนเช้าครับผม วันนี้เราจะมีไปถ่ายงานนะครับ แบบเช้าสุดๆเลยเป็นไง ดูหน้าคนฉีดวัคซีนมาครับ
ก็เมื่อวานนี้แม่แม่ไปลอง
เออ
เมื่อวานนี่กะว่าจะไม่เปิดร้านเมื่อวานเนี่ย
เป็นไงบ้าง
เออมันเสร็จเร็วไง พอมันเสร็จเร็วอ๋อยังไม่สิบออกมาจากนู่นสิบโมง
อืม
สิบโมงอ้าวสิบเอ็ดโมงแม่ว่าเออพ่อคงได้อยู่นะ
อืม
พอแม่มาเปิดร้านขึ้นบอกกำลังยกโต๊ะแล้วออกเข้ามานั่งสั่งข้าวเฉยเลยเอ้า
ขนาดฉีดวัคซีนมาแล้วเนี่ยยังมาเปิดร้านอยู่เลย
ไม่เป็นไร
กี่โมงละเธอ
ไปเร็ว
ฮะ
ยี่สิบแล้ว
สายแล้วงานนอกก็สาย
โอ้ย เร็วเร็วนี่จะ
ลืมขาตั้งกล้องครับผม มาแล้ว บ๊ายบาย
ไม่บายไปไปได้แล้ว
นะ บ๊ายบาย ไม่ให้กำลังใจเลย <laughs> โอเค ไม่มีใครตื่นเต้นกับการกลับบ้านของผมเลย นั่งดู TikTok กันทุกคนเลยโหเอ้ย ดูแม่ ดู TikTok ไม่สนใจลูกเลย โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเราถ่ายงานต่อนะครับวันนี้มี product TikTok ต้องถ่ายต่ออีกเยอะแยะมากมายอโลบลาบลาบลูเบเลนะครับ ต้องให้เสร็จวันนี้ทั้งหมด แต่จีก็ยังเล่นกับแมว ลมโจกลมโจกคร
เพิ่งตื่นนะสิ
ับลมโจ กอะจุกกุกกุกกุแอะ
เมื่อวานมันไม่ได้
อีกละ
คนมาที่อยู่กับแม่
โอ้ยชุดโกโกวา แม่ ชุดโกโกวาอะไรอ่ะ
ชุดโกโกวามันไม่อยากได้ลูกซื้อให้แม่หน่อยดิ
ติดหัวผมแล้วเนี่ยเอาออกไม่ได้แล้วเนี่ย
แม่อยากได้อ่ะ
อะไร
ชุดโกโกวา
แม่ใส่เหรอ
อ่า
อันไหนแม่เต้นดิ ไหนแม่เต้นเต้นชุดโกโกวาดิไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนลุกลุกดิ โอ้ยพอแล้วโกโกวาของแม่
ได้ไหม
คือกลับมาถึงบ้านแม่ก็เปิดชุดโกโกวาให้ฟังแล้วแม่ก็บอกว่าโอ้ยเนี่ยเพลงชุดโกโกวานี่มันแบบดังมากเลยลูกแล้วก็แม่ก็เปิดวนๆอยู่อย่างนั้นอ่ะ แล้วก็ชวนทำเพลงชุดโกโกวาที่แม่อยากใส่
อืม จริงๆมันคือหมูกุกฮวา
ฮะ
หมูกุกฮวา
โกโกวาแหละชุดโกโกวา
มันเป็นภาษาเกาหลี
ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่
มันคือหมูกุกฮวามันชื่อดอก
นี่ไงหนู
เกาหลีอะผิด
นี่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 
เกาหลีอะถูก
ยังยังจะตามมาอีก ยังจะตามมาอีก
อันนี้ครัวคนทำเพลงเหรอแม่
อืม อันนี้เมียมันกับลูกกันหมดน่ะอยากอยากใส่ไหมลูก
อืม
ท่านหน่อยดิท่านหน่อยดิโกโกวาดิ
อืม
ไม่จับ
ซื้อจากไหนมาเนี่ย
ไม่จากอุบล
นี่สั่งมาเหรอ
ใส่จากอุบล
จับจากอุบลนะ
จับอุบลแต่นี่เส้น้เล็กไป
โอ เนี่ยเหรอ
เออมันต้องเส้นใหญ่ๆมันเส้นเล็กไปมันทำละเอียดไป
อันเนี้ยนะ
เออรสชาติสู้เส้นใหญ่ไม่ได้หรอกสู้อีกย่างนึงไม่ได้ ไอ้เจ้าที่ซื้อทุกทีอ่ะอุบลเหมือนกันอ่ะก็น่าอร่อยกว่า
ร้อน
อืมใช่
เดี๋ยว
บอยกินสองคำพอละ
อุ้ยเมื่อกี้ไม่นับนะงั้นนะ
น้ำหนึ่งแล้วในคำที่สอง
ไม่นับดิเมื่อกี้กินเป็น
คำที่สอง อืม จากอุบล อืม นะ โอเค พอ
ร้อนไหมครับปัด
ร้อนร้อนมาก
ร้อนมากไหม โอ้โหนี่ขนาดร้อนนะเนี่ย ขนาดร้อนนะเนี่ย มากไหม โอ้ acting ปะเนี่ย acting ปะเนี่ย
งานร้อน
ร้อนจริงเหรอ ขออีกคำได้ไหม
ผมจะไปงานเจอบอกพอแล้ว
ฮะ
ทำเดี๋ยวต้มให้หมดแล้วพอแล้วไงฮะ มันมีเส้นมันในป่าทำเป็นแน่
ทำเส้นเป็นด้วยเหรอ
อืม
เขาเรียกว่าเส้นอะไรเนี่ย
เส้นก๋วยจั๊บ เอาแป้งแป้งแป้งมันกับไอ้แป้งมันกับแป้งข้าวเจ้า
ที่เวียดนามเขาเล่นเรียกว่าเส้นอะไร
อ่า เจ้ากันเจ้ากัน
เจ้ากัน
เจ้ากัน
อืม เจ้ากันโอ้โหดูสวบเลย อ่ะชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวา
เขาจะยังไงนะ
เนี่ยเส้นอย่างนี้อ่ะ
ไหน
โกโกวาที่หนูอยากใส่ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
อย่างนี้ไหมลูก
ชุดโกโกวาที่แม่เป็นบ้าแล้วแม่
ใช่ไหมอย่างนี้ไหม
แม่เป็นบ้าแล้วแม่ บ้าแม่ไม่ต้องห้ามผมผมจะเอาลง
ไม่เอาลูกกันลูกอายค่ะนะลูกนะ
ไม่ผมเอาลง ไม่เอาแม่อยากโกโกวาไง
อืม
ไม่เอาผมแม่อยากลง
อืมไม่
แม่อยากดัง
ไม่ไม่
แม่อยากดังแม่อยากดังแชร์ไปด้วยนะคลิปนี้แชร์แชร์คลิปนี้ไปด้วยแม่จะได้ดังนะแม่อยากดังอ่ะชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่อะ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 
อืม เออไม่ใช่อ่ะไม่มีอารมณ์ลูกอายค่ะลูก
เอาลงเอาลง
อืม เขาเห็นแม่เขาจะหัวขวนแม่แบบ
เอาลงเอาลง
ไม่เอาไม่เอาหรอก
ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโก แม่เป็นบ้าไปแล้วแม่บ้า ของครับสั่งของมา มาถึงเร็วมากนะครับจาก Digital Life เดี๋ยวมาแกะดูกันนะ มันเป็นขาที่เอาไว้แบบหนีบกับโต๊ะแล้วก็เอาไว้ติดพวกไฟพวกไมค์พวก อะไรต่างๆทั้งหลายนะมาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่โอ้คือมันแบบ ปิ้ง เฮ้ยก็โอเคนะร้อยกว่าบาท อันนี้ก็คือว่าจะเอาตรงนี้นะไปติดที่โต๊ะข้างๆโต๊ะอย่างนี้ปั๊บเข้าไปแล้วก็ไฟติดข้างบน เสร็จแล้วครับแกะกล่อง ปี้ happy ถ่ายงานเสร็จงานไม่ดอง happy เมื่อกี้ถ่ายอะไร
เมื่อกี้ถ่ายแชมพู เสร็จแล้ว
ไหนไหนแชมพูไหนแชมพูไหนเอามาดูดิ
แชมพูขายของเหรอ
ฮะไม่ได้ขาย
แชมพูมา
โอ้โหปิดด้วยปิดด้วยหวง
เดี๋ยวเดี๋ยวเหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง
หวงหวงหวง แวบแวบที่แวบแวบเหมือนเจ๊น้ำอ่ะเจ๊น้ำอ่ะเออ ไหนแม่เต้นชุดโกโกวาดิ
ไม่เอาอ่ะ
ชุดโกโกวาที่ลูกอยากใส่ชุดโกโกวาที่ลูกอยากได้ ไม่อยากไปสวนดอกไม้ต้องขับรถไปไกล เสร็จแล้วงานวันนี้ทั้งหมดนะครับเสร็จแล้ว ใช่ไหมเสร็จแล้วใช่ไหม
เย้ อืม อืม
พอนะวันนี้
เออเออได้ ถ่ายเลยไหม
ถ่ายเลย ยังไม่หมดอีกเหรอ
ไม่เหมาะเนาะ
มีงานหนึ่งที่เป็นงาน เอ เอส นะครับเดี๋ยวเราต้องเฮ้ย
เขาส่ง
พูดเลยเลย
ส่งดับมาเลย
เฮ้ยพี่นายพี่นาย ผมเพิ่งไปเจอพี่ต๋องมาพี่ต๋องเป็นเทรนเนอร์ตอนนี้ ใช่ผมไม่เจอคนนั้นนั่งคุยกันสองชั่วโมงอะ เตยก็ไปด้วยคุยเรื่องลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย บ๊ายบายครับ <laughs> เจอกัน <laughs> ก็อย่างพี่นายก็คือเจอกันเมื่อนานแล้วทำงานด้วยกันนะครับแต่ก็เนี่ย วนๆกลับมาทำงานอยู่ใกล้ๆบ้าน ค่ำคืนอันแสนยาวนานของเราในวันนี้นะครับไปเล่นบาสมาแล้วก็ อ๋อไม่มีใครอยู่บ้านเลย โอ้ยสุดยอดครับวันนี้โอ้ยมันรู้สึกตัวอ้วนขึ้นจังเลยครับ วันนี้รู้สึกว่าเป็นวันที่แบบยาวนานมากเลยทำงานตั้งแต่เช้ามากๆแล้วรู้สึกมีความสุขกับการถ่ายงานมากเลยวันนี้ก็คือถ่ายงาน ตอนเช้าเสร็จแล้วก็มาถ่ายตอนเย็นตอนกลับบ้านกลางวันก็มาถ่าย TikTok ของตัวเองต่อ เย็นมาก็ได้ไปเล่นบาสดึกมาก็มากินข้าวกับจีต่อ เฮ้ยแมวตัวใหญ่จังเลยวะ คือแบบรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่คุ้มค่ามากๆเลยอีกหนึ่งวันสุดยอด นะเธอนะ มีเรื่องอยากสารภาพมากเลยคือเราอยากทำ vlog ลงทุกวันจริงๆ แต่ แม่งตัดลงทุกวันไม่ไหวจริงๆอ่ะคือการ การตัดทุกวันมันเหนื่อยมากอ่ะ อะไรมาลำโชคมามานี่เลย ขอร้อง ดูดูดูโย ผมโจกราบอุ้ย
เดี๋ยวนี้ไม่กลัวละ
เอ้ย เอ้ยโยอยู่ข้างล่างแล้วเดี๋ยวนี้กลางวันก็วิ่งเอ๊ะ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 เอาแล้วจะโดดงับกล้องแล้วแหละเอ้ยอย่าเอ้ยอย่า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  ฝากติดตามโต๊ะบล็อกด้วยนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายบ๊ายบายนะเธอ
ก็คือ มันเป็นวันเนี้ย ว าย จี ปล่อย เดี๋ยว